หลายก็หลายคักหลายแน่ นี่ล่ะจ้า ถ้าเราอนุรักษ์ไว้มันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ ก็สิหลายจังซี่ล่ะ เฮาอนุรักษ์หยังก็ตามเนาะ คันบ่อนุรักษ์ก็คือว่าล่ะ นู่นผีเสื้อ
แต่ฉันตะโกนอย่างเราวันนี้ได้ เดี๋ยวให้ลงไป ไป น้ำกินพอกัน
นี่ สะออนค่ะ น้ำตกชั้นที่ 3 Take picture me please. โอ้โห ว้าว สุดยอดมากๆ เลย You be careful.
มีใครมาอีกปะ อะไรนะ โคตรสวยเลย
โอเค You go, don't go. Go. ฮะ iPhone. สวยงามมากจ้ะ อยู่ที่นี่นะคะ ป่าละอุงค่ะ ป่าละอุงอยู่ที่นี่จ้ะ ฮ้อน ร้อนก็เลยได้ โอเค ข้อยสิลงไปเล่นน้ำดีกว่า แฮปปี้ เอ้ย ฟู้ด เอาอาหารให้ปลาก่อนจ้ะ <laughs> เดี๋ยว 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 เออ เนี่ย เนี่ย อย่ามากัดข่อยเด้อ อ้าว <laughs> นี่ฟู้ดมากๆ โอ้ เออ <laughs> Eat me. เอา ว้าว โอ้ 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 <laughs> เออ เออ เอา ว้าว โอ้ <laughs> เออ ว้าว เออ พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวที่อื่นกินบ้าง น้ำเย็นมาก น้ำอาบที่บ้าน น้ำตก มันไม่กิน มันไม่กัดหรอกหนู เออ ไปตรงนั้นได้ไหม ไปตรงนั้นได้ไหม ลึกไหม ว่าลึกไหม ไม่กิน
มันลื่นอ่ะ
ว่ายมันกอดมือกอด
นู่น อ่ะปุ๊บ อ่ะ เนาะเนาะอ่ะ อ่ะ นี่
อ๋อจับไม่ได้ที่ตัว เอานี้เหรอ
จ้า เอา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 
จับไม่เคยรักกูเลย
ได้ สวย สวยนั่น
ใหญ่มากอ่ะ
โอ้ หมดแล้ว หมดแล้ว finish
จะตอนขากูไม่จะตีไม่อีกอ่ะ
เนี่ย
แตกเข้าไปค่ะ
ที่มันนะ ตายมาเร็ว ปลา เรื่องหาลูกมาก ลาล่ามาถึงนี้วะ
โอ้
ไม่ได้ไม่ลาล่าลงน้ำไปน้ำเป็นสีขาว ระวังระวังระวัง
แม่มันต่อเหรอ
ไม่ตอด
ถ้าเราอยู่เฉยๆถ้าเราไม่อยู่เฉย
เออค่ะเขาบอกต้องเป็นแบบ คือไม่เอาแบบไม่มาเดินมาคนเดียวไม่มีใคร ดันหลัง
พี่อย่าตอดหนู
อ่าฮะ
พี่อย่าตอดหนูก็สี
สอนปลา ว้าวว้าว ได้ก็ได้ค่ะได้ น้ำตกป่าละอู ผู้ใดบ่แข็งแรงอย่ามาเด้อ ข่อยแข็งแรงอยู่นี่ ข่อยเลยได้มา ผู้ใดบ่แข็งแรงก็ย่างได้ครึ่งเดียวแล้วจ้ะ ปลา สุดยอดมากๆ น้ำตกป่าละอูอยู่ที่หัวหินเด้อจ้ะ อันนี้คือการเดินป่านะคะ เดินป่าเดินเขาเดินหินจ้ะ สำหรับคนรักธรรมชาติ เบิ่งคลิปนี้เด้อจ้า พวกล่ะ ของแท้ของแท้ ถ้าใครไม่ชอบนี่โอ้ยมาบ่ได้เด้อนี่ ข้อยชอบจ้ะ นั่น ใครไม่ชอบ แมงกำเบียดำ แมงกำบี้สีดำ คุณเอาเสื้อขาวไว้ถ้าจับ เห็นพ่ออีหยังเนี่ย คุณนะ โอ้ย ปลาดิจ้ะ คุณล่ะ แม่นเบิด โอ้ย สุดยอดของปลาเนาะลูก โอ้ย ของแท้หมดนะจ๊ะ ปลานะจ๊ะ
ทำไม ไม่ได้ก้าวขึ้นกูมันไหลกลับมา
ว้าว ปลายังลูกเนี่ย
ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ปลาอะไรคะ
ปลาพวง ปลาพวงปลาพวง
ปลาอะไรนะ
ปลาพวง
ใช่ค่ะ
โอ้
มาจากไหนกันคะ
มาจากกาฬสินธุ์จ้า
มาไกลเลยภาษาเนี่ย
มาไกลอยู่มาเที่ยวที่นี่10 วันเลย
10 วันนะคะได้เที่ยวที่ไหนบ้างคะผาน้ำหยดไปยังคะ
ไปไหนคะ
ผาน้ำหยด
ยังไม่ไปเลยเที่ยวไม่ทั่วเดี๋ยวรอบหน้า
อ๋อ ผาน้ำหยดสวยเหมือนกัน
นั่นน่ะ เจ้าได้ถอดเสื้อ ห่อนหลาย โอเคถึงแล้ว เบิ่งคลิปจ้า